ในฟาร์มโคนมที่กว้างใหญ่ มีแม่วัวอยู่กว่า 3,000 ตัว ซึ่งผลิตน้ำนมได้วันละ 18 กิโลกรัม ต่อวันต่อตัว รวมแล้วทั้งหมดใน 1 วัน ฟาร์มโคนมแห่งนี้ก็จะผลิตน้ำนมได้ถึง 54,000 กิโลกรัม เนื่องจากเป็นฟาร์มมาตรฐานระบบปิด น้ำนมของที่นี่จึงใช้เครื่องจักรในการรีด และคำนวณปริมาณน้ำนมของแม่วัวแต่ละตัว เราจะให้น้องๆรีดนมวัว โดยใช้เครื่องรีดนมเหล่านี้ให้ได้ 500 กิโลกรัม ภายในเวลา 3 ชั่วโมง โดยจะต้องทำตามกระบวนการรีดนมของฟาร์มแห่งนี้ ตั้งแต่ขั้นตอนการดูแลทำความสะอาดแม่วัว ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย หลังจากการรีดนมวัวเสร็จแล้ว ตามหลักเกณฑ์มาตรฐานฟาร์มโคนมอย่างเคร่งครัด และนอกจากนั้นน้องๆยังต้องรับมือกับภารกิจย่อย ที่ทำให้ต้องคิดหนักกันอีกด้วย เตรียมตัวกันให้ดีๆนะครับ งานนี้สนุกแน่
และตอนนี้ครับเราอยู่ในโรงรีดนมวัวกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาทำภารกิจรีดนมแม่วัวกันครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่ต๊อบมีเวลาให้น้องๆนะครับ คิดคำนวณในการหาจำนวนน้ำนมของแม่วัวกันซะก่อน คิดคำนวณกันให้ดีนะครับ หลังจากนั้นก็ต้อนแม่วัวจำนวนตัวเข้ามาเลยตกลงไหม หลังจากนั้นครับเราจะต้องมาทำภารกิจย่อยกันต่อไป พร้อมที่จะคิดวิทย์กันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ต๊อบมีเวลาให้3 ชั่วโมงด้วยกัน คิดวิทย์ได้
ภารกิจหลักของเราก็คือการรีดนมวัวจากโรงรีดนมวัวครับ ให้ได้ประมาณ 500 กิโลกรัมครับ
หลังจากทราบปริมาณน้ำนมที่แม่วัวตัวหนึ่งให้ได้ต่อการรีดนมวัวหนึ่งรอบ น้องๆก็ช่วยกันคำนวณจำนวนแม่วัวที่ต้องตอนเข้าสู่คอกรีดนม ได้ทั้งหมด 48 ตัว แต่การคำนวณอย่างพอดีเป๊ะของน้องๆ จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้หรือเปล่านะ น่าลุ้นจริงๆ ภารกิจย่อยข้อที่ 1
กิจอะไรวะ มันคือ
ผสมหญ้าให้อาหารแม่วัวก่อนรีดนม
อ้าว แล้วตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลาทำภารกิจสุดท้าทายข้อแรกกันแล้ว เมื่อได้โจทย์การทดลองนะครับน้องๆก็ไม่รอช้าคว้าอุปกรณ์ป้องกันมาสวมสมกับเป็นเกษตรกรน้อยในฟาร์มแล้วก็ลงมือแบ่งงานกันทำเพื่อกระจายหญ้ากองโตให้แม่วัวทันที
เจเจก็ตัก
อืมได้ได้
เดี๋ยวเขาก็ ที่เหลือก็ขนย้ายเขาก็นอนอยู่ฟล็อกนี้นะ แกกับพิมพ์อยู่ฟล็อกนู้น ภารกิจย่อยแรกก็ทำย้ายหญ้าจากกองไปให้อาหารวัวแล้วเกลี่ยให้เท่ากันค่ะก็ช่วยกันนำหญ้าไปวางกองแล้วจะมีเพื่อนตักแล้วก็มีเพื่อนอีก2 คนคอยเกลี่ยค่ะ
เนื่องจากหญ้าที่ให้แม่วัวนั้นต้องเป็นหญ้าคุณภาพดีไม่มีก้อนหินดินทรายเจือปน การตักหญ้าให้แม่วัวจึงต้องใช้ส้อมตักหญ้าอันใหญ่อันนี้ยกหญ้าขึ้นมาเขย่าเศษดินออกและกระจายไปในรางให้เท่าๆกัน หน้าที่ที่ใช้พละกำลังมหาศาลนี้จึงตกเป็นของ น้องเจเจครับ ส่วนน้องพิมพ์น้องเนยน้องไอซ์และก็น้องเมย์ก็ช่วยกันขนหญ้าอย่างไม่กลัวเปื้อนไม่กลัวคันกันเลยทีเดียว แต่แค่ใช้ถังกับคลาดพลาสติกและมือหอบแบบนี้จะทันเวลาหรือเปล่าครับเนี่ย
ตอนนี้มีหลากหลายวิธีที่น้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กระป๋องการใช้รถหรือแม้กระทั่งการใช้มือเนี่ยยกเข้ามาไว้ในรางของเจ้าวัวนั่นเองครับเราต้องติดตามชมกันครับว่าภารกิจนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านครับ
สิ่งที่ทำให้ช้าคือมันเหลือหญ้าไว้ แล้ว เพื่อนเอาไปไม่หมดก็ต้องมากวาดรวมแล้วตักขึ้นไปใหม่แล้วก็เกลี่ยให้เท่ากันใหม่ค่ะ
เมื่อเห็นว่าไม่น่าจะทันเวลาน้องไอซ์เลยคว้าเอารถเข็นคันใหญ่หอบหญ้าใส่จนเต็มเข็นไปให้น้องเจเจทั้งยัดทั้งอัดหญ้าลงรถเข็นหลายรอบหญ้ากองโตก็เริ่มลดจำนวนลง ทางด้านน้องพิมพ์ก็หันไปสั่งงานเพื่อนๆตลอดเวลา
แล้วช่วยเกียร์
คือการที่ว่าเราเดินผัดไปผัดมาเลยค่ะมันทำให้ช้ามันจะเสียเวลาก็คือให้แบ่งเป็นแค่นี้พอแค่ 3-4 คนพอในการที่จะมาเกี่ยแล้วก็2 คนที่เข็นนะคะแล้วก็จากนั้นก็มากวาด
เยี่ยมมากครับสามัคคีรู้จักแบ่งงานกันทำอย่างนี้แม่วัวก็ได้กินหญ้ากองโตทั่วถึงอร่อยกันทุกตัว
เห็นการเคี้ยวแบบนี้ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการขยับกรามบดอาหารไปมาของวัวคือการเคี้ยวเอื้อง แต่ความจริงแล้วการเคี้ยวเอื้องของวัวมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากกว่านั้น เนื่องจากวัวกินอาหารที่ย่อยยาก และมีกากใยเหนียวๆเช่นหญ้า วัวจึงจำเป็นต้องมีกระเพาะอาหารถึง 4 กระเพาะ และมีทางเดินอาหารที่ยาวถึง 40 เมตร เมื่อวัวกลืนหญ้าลงไปในกระเพาะ หญ้าจะถูกหมักอยู่ในกระเพาะส่วนที่ 1 และ 2 เมื่อหมักหญ้าได้ที่ วัวก็จะขย้อนหญ้าหมักนั้นออกมาเคี้ยวใหม่ เพื่อส่งกลับไปในกระเพาะที่ 3 และ 4 ทำให้ย่อยได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็ขับถ่ายหญ้าที่กินแล้วออกมาค่ะ
เมื่อแม่วัวได้กินอาหารกันจนอิ่มก็ได้เวลาของการทำภารกิจหลัก น้องๆเริ่มตอนแม่วัวเข้าไปยังโรงรีดนม ดูท่าทางทะมัดทะแมงไม่กลัวกันเลยนะครับ
โห ไป ไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปไปไปแล้วแล้วจะถึงแล้ว
ไปถึงแล้ว
แล้ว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 
เมื่อแม่วัวเข้าสู่คอกเรียบร้อยพร้อมรีดนมแต่ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติก็ต้องเรียนรู้วิธีรีดนมวัวที่ถูกต้องตามมาตรฐานฟาร์มโคนมจากเจ้าหน้าที่กันก่อน
สักประมาณไม่9ก็10 กิโลได้ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ
ขั้นแรกเราต้อง
ขอโทษนะคะคุณนาโด
52
ก็เช็ค คนนึงจับเป้าค่ะโอเคจับเลยดึงเลยลูกดึง
ตัวต่อไปดีกว่า
12.0
เปิดน้ำนี่น้าเขาถือให้
อันนี้คือน้ำยาอะไรอะคะ
น้ำยาจุ่มเปล่าเป็นสาร ทิงเจอร์ไอโอดีน ค่ะป้องกันการเชื้อโรคเข้าสู่โพรงนมไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อนะคะเพราะหลังจากที่เรารีดนมเสร็จ รูนมจะเปิดเราก็ต้องใช้ตัวนี้แว็กไว้ก่อน
ขั้นตอนในการทำก็คือขั้นแรกเราต้องอาบน้ำให้วัวตอนที่เราเปลี่ยนล็อตใหม่ก่อนแล้วก็ นำน้ำคลอรีนครับไปแช่ตรงจุกของนมวัวให้ครบแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำคลอรีนอีกทีครับเช็ดให้ตรงทั่วทุกส่วนเลย แล้วค่อยนำ ใส่รหัสเข้าไปตรงเครื่องแล้วก็เอานำท่อครับปล่อยหัววาล์วลมให้ลมมันออกแล้วก็ใส่ไปหัวนมมันจะดูด เสร็จปุ๊บเราก็รอพอสมมติมันขึ้นไฟกระพริบว่าน้ำนมมันหมดแล้วเราก็ค่อย ใส่รหัสเข้าไปแล้วเราก็ค่อยปิดวาล์วลมแล้วค่อยถอดออกครับแล้วก็ แช่ เป็นน้ำยาทิงเจอร์ไอโอดีนผสมกับขี้ผึ้งฮะนำไปแช่หัวนมเพื่อให้ปิดรูหัวนมถึงจะดูมันยุ่งยากครับแต่ว่ายังไงก็ตามคือถ้าเราไม่ทำมันก็จะเป็นอันตรายต่อผู้ที่กินนมเข้าไปครับ
เมื่อเรียนรู้ครบขั้นตอนแล้วก็ถึงเวลาที่น้องๆจะลงมือทำตามขั้นตอนโดยมีพี่เจ้าหน้าที่ช่วยอยู่ห่างๆครับ วัว5ตัวแรกมีเจ้าหน้าที่ฟาร์มคอยช่วยเหลือ แต่อีก43ตัวในคอกนี้ล่ะน้องๆจะรีดนมวัวได้สำเร็จทันเวลาหรือเปล่า